ก็ต่อไปก็จะนำเรื่องพระเจ้า500ชาติมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องแรกเรื่องทาสเกิด มานะถือตัวเพราะทรัพย์ ในครั้งก่อนนู้นมีกุดุมพีอยู่สองคนเป็นสหายกัน คนหนึ่ง เป็นคนชรา มีภรรยาสาว มีบุตรด้วยกันคนหนึ่ง กุดุมพีชรานั้นจึงคิดว่า ภรรยาของเรายังสาวอยู่ เมื่อเราตายไปแล้วเขาก็อาจจะไปรักกับผู้อื่น จะทำให้สมบัติของเรา ชิบหายไปได้ คิดแล้วก็จึงชวนทาสคนหนึ่ง ชื่อว่า นันทะ เป็นเพื่อนไปฝังทรัพย์ไว้ในที่แห่งหนึ่ง แล้วสั่งว่าเวลาเราตายแล้วเมื่อลูกเราโตขึ้นเจ้าจงบอกขุมทรัพย์นี้แก่ลูกของเรา ต่อมากุดุมพีนั้นก็ตาย เมื่อบุตรกุดุมพีนั้นโตขึ้น มารดาจึงบอกว่าบิดาของเจ้าได้นำทรัพย์ไปฝังไว้ กับนันทะ เจ้าจงให้นันทะพาไปขุดเอาทรัพย์มา บุตรชายจึงให้นายนันทะพาไปยังที่ฝังทรัพย์ไว้ เมื่อนายนันทะขึ้นไปยืน ตรงที่ฝังทรัพย์ไว้ก็เกิดมานะถือตัวขึ้นด่าว่าลูกของนาย ด้วยคำหยาบคายต่างๆแล้วก็พากลับไป ต่อมาอีกไม่ช้าก็ พากันไปอีก นายนันทะก็ด่าอีกเหมือนแต่ก่อน เด็กคนนั้นไม่รู้จะทำอย่างไร เวลากลับมานายนันทะก็รับว่าจะบอกขุมทรัพย์ให้ แต่เมื่อไปถึงก็กลับด่า คิดแล้วก็ให้นายนันทะกลับบ้านส่วนตนก็ ไปหากุดุมพีซึ่งผู้เป็นสหายของบิดา แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังตลอด กุดุมพีผู้เป็นสหายของบิดาจึงบอกว่า นันทะยืนด่าเจ้าณที่ใด ในที่นั้นแหละเป็นที่ฝังทรัพย์ของแห่งบิดาของเจ้า เจ้าจงให้นันทะพาไปอีก เด็กนั้นก็กระทำตาม จึงสามารถขุดเอาทรัพย์ออกมาได้ ชาติสุดท้ายนันทะหรือทาสคนนั้นก็ได้มาเกิดเป็นศิษย์องค์หนึ่งของพระสารีบุตร ซึ่งคราวแรกก็ว่าง่ายสอนง่ายแต่มาคราวหลังก็ว่ายากสอนยาก ส่วนลูกกุดุมพีนั้นก็ได้มาเกิด เป็นพระสารีบุตร กุดุมพีผู้ออกอุบายนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าคนต่ำชาติต่ำตระกูลนั้น เมื่อได้ดีมีสุขย่อมมีใจฮึกเหิม ดูถูกดูหมิ่นผู้อื่น ไม่เหมือนกับผู้มีตระกูลดี จึงมี สุภาษิตว่า ขี้ข้าได้ดีสังกะสีปนนาค ผู้ดีตกยากเหมือนกับนาคปนทอง ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องมารขัดขวางการให้ทาน ในครั้งหนึ่งมีเศรษฐีคนหนึ่งสร้างโรงทานไว้ถึง8แห่ง บริจาคทานอยู่เสมอทั้งรักษาศีลอยู่เป็นนิจ อยู่มาวันหนึ่งเวลาที่พ่อครัวยกภาชนะอาหาร มาตั้งให้รับประทาน ก็มี พระปัจเจกพระปัจเจกโพธิองค์หนึ่ง เหาะมาจากป่าหิมพานต์ มายืนอยู่ตรง ประตูบ้านเศรษฐี พอเศรษฐีแลเห็นก็บอกให้คนใช้ไปรับเอาบาตรของพระเข้ามาใส่บาตร ขณะนั้นพญามารผู้อยู่ในสวรรค์ชั้นที่6ได้เล็งเห็นด้วยตาทิพย์ก็คิดจะขัดขวางการให้ทานของเศรษฐี จึงรีบรีบลงมาจากสวรรค์ บันดาลให้เป็นหลุมฐานเพลิงใหญ่ลึกถึง80 ศอกขวางทางไว้ คนใช้ก็ไม่อาจไปรับบาตรมาได้ เศรษฐีจึงยกเอาภาชนะ ขึ้นทูลศีรษะลงจากปราสาท ไปถึงที่ใกล้หลุมฐานเพลิงแล้วคิดว่าถึงเราจะตายก็ช่าง คิดแล้วจึงกล่าวขึ้นว่า ถึงข้าพเจ้าจะตกลงไปในหลุมฐานเพลิงก็ตามที ข้าพเจ้าก็จักไม่ให้เป็นอันตรายแก่การถวายทานเป็นอันขาด ขอ พระผู้เป็นเจ้าจงกรุณารับอาหารของข้าพเจ้าเถิด ว่าแล้วก็เดินฝ่า หลุมฐานเพลิงไป ในขณะนั้นก็มีดอกบัวใหญ่ มีดอกปทุมใหญ่เท่ากงเกวียน มีกลีบได้100 ชั้น 1,000 ชั้น ผุดขึ้นมารับเท้าของเศรษฐี เศรษฐีก็ได้ใส่บาตรพระปัจเจกโพ สมประสงค์มาชาติสุดท้ายเศรษฐีนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าพระโพธิสัตว์ย่อมไม่ย่อท้อสิ่งใด เอาอีกเรื่อง บุพกรรมที่ทำให้อดอยาก ในครั้งศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระภิกษุรูปหนึ่งเป็นผู้มีศีลาจารวัตรปฏิบัติเคร่งครัดในธรรมวินัย เจริญวิปัสสนาอยู่เสมอ ภิกษุนั้นอยู่ในอาวาสแห่งหนึ่งมีกุฎุมพีผู้หนึ่งเป็นผู้อุปถาก ครั้นต่อมามีพระอรหันต์องค์หนึ่ง ไปพักอยู่ในอาวาสนั้น เมื่อกุฎุมพีผู้นั้นได้เห็นก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ได้นิมนต์ไปฉันอาหารที่บ้านของตนพร้อมกับภิกษุเจ้าวาส เมื่อเสร็จการฉันแล้ว กุฎุมพีผู้นั้นจึงขอนิมนต์ให้พระอรหันต์พักอยู่ใน อาวาสนั้นต่อไป ในเวลาเย็นกุฎุมพีผู้นั้นก็ออกไปฟังธรรมเทศนา เสร็จการฟังธรรมเทศนาแล้วก็อำลาพระเถระเจ้าทั้งสองกลับไปบ้าน ฝ่ายพระเถระเจ้าผู้เป็นเจ้าวาดก็เกิดระแวงใจว่า พระเถระที่มาใหม่นั้นจะยุยงให้กุฎุมพีแตกจากตน ในเวลารุ่งเช้าเมื่อถึงเวลาจะเคาะระฆัง ซึ่งเป็นเครื่องสัญญาณให้เข้าไปฉันในบ้าน ก็เคาะระฆังด้วยเล็บ ทั้งนี้เพื่อประสงค์จะกีดกัน ไม่ให้พระเถระเจ้าได้เข้าไปในบ้านกุดุมพีนั้นอีก เมื่อถึงเวลาเข้าไปฉันก็เข้าไปฉันแต่องค์เดียวโดยบอกกุดุมพีว่า ภิกษุที่มาใหม่นั้นเมื่อวานนี้เห็นจะฉันอาหารอิ่มเกินไป เราเคาะประตูปลุกสักเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นเคาะระฆังให้สัญญาณก็ไม่ตื่น กุดุมพีสังเกตเห็นกิริยาของพระเถระเจ้าก็ทราบได้ว่า พระเถระเจ้ามีเจตนากีดกัน จึงกล่าวว่าช่างเถอะ แล้วก็จัดอาหารถวายแด่พระเถระเจ้า เมื่อพระเถระเจ้าฉันเสร็จแล้วจึงจัดข้าวยาคูใส่ลงในบาตรฝากออกไปถวาย พระเถระเจ้าที่มาใหม่แต่พระเถระเจ้าผู้เป็นเจ้าวาดนั้นคิดว่า ถ้าเราจะนำข้าวยาคูไปให้ภิกษุรูปนั้นฉัน เขาจักเกิดติดใจในอาหาร จักไม่ไปจากอาวาสของเราเราควรจะเททิ้งเสียในกลางทางจึงจะดี เมื่อคิดแล้วก็กลับออกไปจากบ้านกุดุมพี พอดีไปพบไฟไหม้คันนาอยู่แห่งหนึ่ง จึงเทข้าวยาคูลงในกองไฟนั้นเสีย แล้วกลับวัด ฝ่ายพระอรหันตเถระที่อยู่ในวัด ได้ทราบอัธยาศัยของเจ้าอาวาส ก็ไปเที่ยวบิณฑบาตเสียแห่งอื่น แล้วก็เหาะหนีไปในตำบลอื่น ฝ่าย พระเถระผู้เป็นเจ้าอาวาส เมื่อกลับไปถึงวิหารไม่เห็นพระเถระเจ้าองค์นั้น จึงคิดว่าภิกษุนี้คงจะเป็นพระอรหันต์แน่ไม่ต้องสงสัย เมื่อคิดแล้วก็เกิดความเสียใจ นับแต่นั้นมาก็ซูบผอมลงไปทุกทีจนกระทั่งถึงแก่มรณภาพครั้นมรณภาพแล้วได้ไปตกนรกอยู่ตลอดแสนปี เมื่อพ้นจากนรกได้มาเกิดเป็นยักษ์500 ชาติเป็นสุนัขอีก500 ชาติรวมเป็นพันชาติด้วยกัน ในระหว่างพันชาตินั้นไม่ได้กินอาหารพออิ่มเลยแม้แต่สักชาติเดียว คือในระหว่างเกิดเป็นยักษ์ก็หาอาหารกินอย่างแสนลำบาก ในวันหนึ่งได้กิน รกของเด็กพออิ่มท้องเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในระหว่างเกิดเป็นสุนัขก็ได้กินอาหารพออิ่มท้องในวันเดียวเท่านั้น ไม่ได้กินอาหารอิ่มท้องเลยแม้แต่สักครั้งเดียว มาชาติสุดท้ายได้มาเกิดเป็น พระโลสกะติสสะผู้อดอยากอย่างยิ่ง ไม่เคยได้ฉันอาหารอิ่มเลย มาถึงวันจะปรินิพพาน พระสารีบุตรเถระเจ้าบิณฑบาต ได้จะตุมธุรสมาเต็มบาตร ประสงค์จะให้พระโลสกะได้ดื่มจนอิ่ม จึงประคองบาตรไว้ให้ดื่ม ท่านจึงได้ดื่มจนอิ่ม แล้วก็ได้นิพพานปรินิพพานไปในคืนนั้น เรื่องนี้ชี้เห็นว่าการขัดลาภของผู้อื่นก็เป็นการขัดลาภของตนในภายหลัง ยิ่งขัดลาภของพระก็ยิ่งบาปมาก